สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนในช่อง Archita Lifestyle นะคะก็กลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะสำหรับการรีวิวกระเป๋านะคะซึ่งวันนี้เนี่ยชีจะมาพูดถึงแบรนด์ Christian Dior นะคะก็จะเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ชีชอบมากซึ่งวันนี้เนี่ยชีก็จะมาพูดถึง2รุ่นด้วยกันสำหรับรุ่นแรกเลยนะคะก็จะเป็น Lady Dior นะอีกใบหนึ่งนะคะก็จะเป็น Dior Saddle ตัวนี้เลยนะคะก็สำหรับใบแรกนะคะชีขอพูดถึง Lady Dior ตัวนี้ก่อนนะคะซึ่งใบนี้เนี่ยอยู่กับชีมาประมาณ5ปีได้แล้วจะเป็นสีดำหนังแก้วไซส์10นะคะแต่ว่าสายที่พ่วงมาด้วยเนี่ยบอกเลยว่ามันจะเป็นสายเล็กเดี๋ยวชีจะมีภาพ insert ให้ละกันนะคะจะเป็นภาพ insert ตอนที่ชีใช้เองละกันแต่ว่าอันนั้นน่ะชีอะลืมไว้ที่ไทยซึ่งตอนนี้ชีอยู่ที่เกาหลีนะคะก็เลยไม่ได้หยิบมาด้วยแต่ว่ามันก็จะเป็นสายเล็กๆเลยนะคะแต่ว่ารุ่นใหม่ของเขาเนี่ยมันก็จะมีสายใหญ่อะไรเงี้ยซึ่งชีไม่แน่ใจเหมือนกันเรื่องรุ่นนะคะเพราะว่า Lady Dior มันแบบมีแตกไปเยอะมากหลายรุ่นหลายหนังหลายสีหลายไซส์รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นคลาสสิกเลยคือคลาสสิกทุกอย่างเป็นสีดำเป็นอะไหล่สีเงินนะคะแล้วก็เป็นสายที่เป็นสายเล็กซึ่งอันนั้นนะก็มีมาตั้งนานมากๆแล้วคือฮิตมาตั้งแต่ 1995เลยแล้วจนชีมีอีกใบหนึ่งแล้วซึ่งชีเพิ่งซื้อLady Dior ใบเล็กมาสีแดงอันนั้นจะเป็นหนังแลมมั้งสำหรับภายนอกใบนี้เนี่ยซึ่งจะเป็นใบนี้โดยเฉพาะนะคะก็จะเป็นหนังแก้วเป็นกระเป๋าใบเดียวของชีเลยที่ชีมีหนังแก้วแต่ถ้าเกิดว่าใครจะซื้อชีไม่แนะนำให้ซื้อหนังแก้วเลยคือตอนแรกที่ชีซื้อเนี่ยชีคิดว่ามันน่าจะดูแลรักษาง่ายปรากฏว่าเป็นหนังที่ดูแลรักษายากที่สุดแล้วเพราะว่าเราจะไปวางตรงไหนเราต้องคอยระวังว่ามันจะดูดสีหรือเปล่าต้องคอยระวังว่าถ้าเกิดมันไปติดกับอะไรที่มันเป็นพลาสติกอย่างเงี้ยมันก็จะหนึบแล้วมันก็จะเหนียวไปเลยซึ่งชีอ่ะเคยพลาดมันแบบเป็นด้านตรงนี้คือแบบจากเงาอ่ะเป็นด้านเลยเนื่องจากว่ามันไปติดแถบพลาสติกอะไรมาสักอย่างหนึ่งแล้วคือทำให้ชีไม่อยากใช้ Lady Dior เลยเพราะว่ามันเหมือนแบบขึ้นราอะไรเงี้ยแล้วมันดูสกปรกมากจนชีได้ไปเจอสปาที่นึงแล้วคือทำได้แบบหายกริบเลยนะคะเพราะว่าชีลองมา 2-3 ที่แล้วแล้วก็ไม่ได้แต่เดี๋ยวชีจะขึ้นชื่อสปาไว้ให้เลยกันคือที่นั่นน่ะค่อนข้างดีแต่รู้สึกไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขามีหน้าร้านหรือเปล่านะแต่ว่าชีจะส่งไปให้ทำคือเป็นแบบว่าเป็นร้านที่รู้จักของพี่ที่ชีสนิทคือส่วนตัวชีเป็นคนที่ไม่ชอบทำสปากระเป๋าเลยแต่จะทำก็ต่อเมื่อกระเป๋าเรามีตำหนิจริงๆเช่นแบบมีรอยเลอะนู่นนี่นั่นชีก็จะเอาไปทำตลอดเลยนะคะซึ่งใบนี้เนี่ยข้อดีของมันเลยก็คือว่าชีว่ามันจุของได้เยอะมากใส่กล้องใส่ของใส่มือถือได้หลายอย่างใส่ได้เยอะกว่า Chanel Boy นะคะคือตอนแรกๆที่ซื้อมารู้สึกว่ามันแหกยากมากแต่พอใช้ไปเรื่อยๆแล้วเรากล้าที่จะแหวกมันแหละหลังจากที่ชีค้นพบว่ามันใส่ของได้เยอะมากมันก็จะเป็นกระเป๋าใบหนึ่งที่ชีพกไปต่างประเทศ2ทริปแหละมันใช้เป็นแบบหวานๆก็ได้ใช้เป็นแบบลุยๆก็ได้สะพาย cross body ก็ได้เหมือนกันชีก็เลยรู้สึกว่าตอบโจทย์ชีมากจริงๆสายกระเป๋าอันนี้เนี่ยชีก็ซื้อแยกมาตอนนั้นชีซื้อที่ญี่ปุ่นนะคะราคาเกือบจะ 40,000 นะซึ่งมันทำให้กระเป๋าที่ดูหวานอ่ะมันดูเท่ไปได้เลยแต่ใส่สายที่มันเป็นเล็กๆอ่ะมันก็ยังมีความดูหวานอยู่ดีๆแต่ว่าพอเป็นสายเนี้ยปุ๊บมันดูเท่ทันทีเลยนะคะซึ่งมันก็จะใส่ได้สาย2ด้านแบบนี้แต่สำหรับใครที่มองว่ามันใช้งานยากหรือว่าจุของได้น้อยอาชีอยากให้ลบภาพนี้ออกไปเลยเพราะว่าจริงๆแล้ว มันใช้งานง่ายแล้วก็ใส่ของได้เยอะ แล้วก็ชี้ว่ามันป้องกันการขโมยได้ดี เพราะชี้เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบรูดซิปกระเป๋า แต่ว่าใบเนี้ยคือมันแบบมันล้วงยากอยู่แล้วอะฉะนั้นชี้ว่าแบบใครจะมาล้วงกระเป๋าเราอะเราจะรู้สึกตัวทันที ข้อเสียอย่างก็คือว่ามันหนักละกัน พวกอะไหล่อะไรเงี้ยมันค่อนข้างจะหนักนะ แล้วก็ชีชอบใน detail ของมันที่แบบมันถือก็ได้สะพายก็ได้เนี่ยแหละ อันนี้คือรู้สึกว่ามันเปลี่ยนได้หลากหลายบุคลิกดีนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็น Dior Saddle ตัวนี้เลยนะคะ ซึ่งจะบอกก่อนเลยว่ากระเป๋าใบนี้เนี่ยไม่ใช่ของชีนะคะ จะเป็นของพี่จิ๋วจิ๋วซิโปไทย ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นอีกใบหนึ่งที่แบบค่อนข้างได้รับความนิยมมากตอนนี้ ซึ่งมันก็จะมีหลากหลายไซส์เหมือนกัน แต่ไซส์นี้เนี่ยก็จะเป็นไซส์ที่เล็กที่สุดนะคะ ซึ่งข้อดีของมันเลยก็คือถือก็ได้สะพายก็ได้ แต่ว่ามันแยกขายนะคะ ก็คือขายเฉพาะใบที่ถืออย่างเดียว ขายแยกเฉพาะสาย แต่มันมีความ match กันบ้าเห็นป้าคือ Dior เขาเก่งในเรื่องนี้จริงๆ คือเขาแบบมี accessory กระเป๋าออกมาเพื่อแบบจูงใจชะนีบ้าๆอย่างชีหรือว่าพี่จิ๋วนะคะ ให้ซื้อต่อได้จริงๆ ซึ่งอันเนี้ยคือมันน่ารักมาก แต่ชีค่อนข้างจะชอบใบนี้และหลงเสน่ห์มันที่สายเนี่ยแหละเพราะรู้สึกว่าสายมันใหญ่แล้วมันทำให้ดู boy ทำให้มันดูเท่ดี แล้วก็ด้วยความที่มันเป็นเนื้อผ้าที่มันเป็นแบบออกแนวสีกรมอ่ะมันมีความเข้ากับเวลาที่เราใส่ยีนหรือว่าลุค boy ๆดีชีว่ามันดูเก๋แล้วมันดูเท่มากๆ จะเป็นรูปทรงกระเป๋าอานม้านะคะ ซึ่งอันนี้คือแต่ก่อนฮิตมากจริงๆ คือชีก็จำได้ว่าเป็นกระเป๋าทรงที่มาม่ามีหลายๆใบเลยนะคะ แฟชั่นมันก็วนเวียนกันอยู่อย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าใครเก็บของเป็นแบบ10 ปี 20 ปีอะไรเงี้ยชีว่า มันโอเคนะ คือมันเป็นของวินเทจที่แบบกลับมาใช้แล้วก็คือดูสวย หรือว่าบางทีก็กลับกลายเป็นว่าเป็นของที่ร่วมสมัยไปเลยทีเดียวนะคะ ข้อดีของมันก็คือชี้ว่ามันเล็กพกพาง่าย สามารถใช้ไปงานก็ได้ ใส่แบบลุยๆก็ได้เหมือนกัน เพราะว่ามันทำได้หลายอย่าง แต่ว่าข้อเสียของมันเลยก็คือว่าเล็กมาก แล้วก็ใส่ของได้น้อยเกิน ใส่มือถือต้องใส่เอียงๆ ใส่กระเป๋าตังค์ ใบยาวอาจจะได้แต่ใบยาวสุดไม่ได้ ซึ่งชี้ว่ามันใส่ของได้น้อยมาก เอาจริงๆแล้วถ้าดูจากตาเปล่านะ ใส่ได้ราวๆกับ Chanel ไซส์9ตรงที่ปิดเนี่ยมันก็จะเป็นแม่เหล็กอย่างนี้นะคะ ก็ไม่ได้มีที่คล้องอะไรเนาะแล้วก็ข้างๆเนี่ยไอ้ตรงที่เกี่ยวเนี่ยมันจะต้องเกี่ยวกับตัว CD ซึ่งมันไม่ได้มีตรงที่เกี่ยวมาให้นะคะ แต่ว่าคือเราจะต้องเกี่ยวเขาเองอะแต่ว่าก็ไม่ได้มีผลอะไร ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นอะไหล่สีทอง พอมาเปรียบเทียบกันระหว่าง Lady Dior กับ Saddle bag ตัวนี้ ถ้าเกิดคนที่ยังไม่ได้มี Dior และคิดที่จะมีใบแรก ส่วนตัวชีนะคะ ชีแนะนำ Lady Dior เพราะว่าชีว่ามันเป็น signature จริงๆ แล้วก็สามารถใช้ได้หลายอย่าง แต่สำหรับใครที่คิดว่าตัวเองเป็นคนที่มีบุคลิกความเท่มากกว่า มีความแมนเลย มีความลุยเลย ไม่แนะนำ Lady Dior เลย เพราะว่าเมื่อไหร่ที่คุณถือ Lady Dior ชีว่าต่อให้แต่งตัวเท่ขนาดไหน มันจะยังมีความหวานอยู่หน่อยๆ แต่ถ้าคุณใช้ Saddle bag ตัวเนี้ย คือมันจะ กลบความหวานไปเลย ก็ฉะนั้นชีคิดว่าต้องดูบุคลิกเราก่อนว่าเราเนี่ยเป็นคนยังไง ซึ่งชีมีข้อดีของ Dior ทั้งสองใบนี้เลยนะ คือชีชอบที่ เขาทำมาเพื่อใช้ไปงาน แต่เมื่อคุณอยากได้อะไรที่มันมากกว่านั้น ก็สามารถไปซื้อสายมาเพิ่มได้ ซึ่งพอมันมีสายปุ๊บ มันก็ทำให้สามารถใช้เป็น everyday use เลยก็ได้นะคะ ซึ่งชีว่าอันนี้เนี่ยคือเสน่ห์ของ Dior จริงๆนะคะ การที่ชีดูรูปหรือว่าดูเหล่าดาราใช้อะชีชอบดูว่าถ้าเป็นเราไม่ได้ดูว่าเขาใช้แล้วสวย คือเราต้องตัดแปะหน้าเราไปเป็นหน้าเขา เราใช้แล้วเราจะสวยไหม คือถ้าเราดูนางแบบใช้ เราดูดาราใช้ ยังไงเขาก็สวย เพราะเขาเป็นนางแบบ เขาสามารถ present ของทุกอย่างให้มันดูสวยได้ แต่เมื่อไหร่ที่มันเป็นเรา เราที่จะมีขาสั้นกว่าเขาเนี่ยใช้แล้วจะเป็นยังไง ก็ต้องลองจินตนาการดู ซึ่งชีใช้ตรรกะความคิดนี้ในการซื้อของทุกๆอย่างในชีวิตชีเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้กันด้วยเลยกันเนาะ ชีจะได้มีกำลังใจในการซื้อกระเป๋าใบต่อๆไปนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมากเลย ถ้าเกิดว่าชีรีวิวขาดตกบกพร่องตรงไหนเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆ เพราะว่าชีก็ไม่ได้เป็นคนที่มีความรู้ขนาดนั้น แต่ว่าอยากมารีวิวในฐานะผู้ใช้จริงๆแล้วกันเนาะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย